ถ้าให้ถามถึงอาชีพของแอนแล้วก็เรียกได้ว่ามีหลายอาชีพมากๆ แอนเป็นทั้งทันตแพทย์ เป็นทั้งเจ้าของเพจ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสอง
พิมเองนะคะก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับผิวค่อนข้างเยอะนะคะทำให้เวลาที่เรามีลูกแล้วเราต้องเลือกสิ่งที่ต้องสัมผัสกับผิวของลูกเนี่ยทำให้พิมต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะพิมเลยเลือกผ้าอ้อมแบบพรีเมียมที่สุดเลยให้กับลูกน้อยของพิมนะคะ
ผ้าอ้อม Baby Love Play Pants Premium คือผู้ถูกเลือกให้เป็นตัวช่วยของลูก จัดไปค่ะยาวๆ 10 ชั่วโมง ถอดออกมาก้นลูกแห้งสนิท ส่วนตัวผ้าอ้อมเนี่ยก็นุ่มพรีเมียมกว่าตัวเดิมที่เคยใช้ สวมใส่ง่ายเพราะเขามีขอบเอวยางยืดนุ่ม ดูสิคะไม่เป็นรอยแดงตามตัวเลย ลูกใส่แล้วสบายเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว
แล้วที่สำคัญเลยต้องผ่านการทดสอบ Hypoallergenic จากสถาบันระดับโลกค่ะ
แถมราคาก็น่ารักคุ้มกับความพรีเมียมมากค่ะ
พิมแนะนำค่ะ Baby Love Play Pants Premium
Baby Love Play Pants Premium ของดีที่แอนไว้ใจค่ะ